เมื่อเปิดเข้ามานะคะ เราจะเห็นหน้าตา interface นะคะ การใช้งานของ Adobe Audition นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า interface ต่างๆนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ละหน้าต่างนะคะ ตรงนี้สำหรับมือใหม่อาจจะรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจนะคะ มันจะมีแต่ละส่วนอยู่นะคะที่แยกอยู่นะคะ เราสามารถที่จะใช้เมาส์ของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยปรับขยับได้นะคะเราจัดได้นะคะว่าอยากให้ส่วนไหนนะคะมันใหญ่นะคะ ส่วนไหนมันเล็กนะคะสำหรับตรงนี้เราก็สามารถที่จะยืดขยายแล้วก็ปรับได้นั่นเองนะคะ ส่วนสำคัญนะคะใน Adobe Audition นะคะจะมีอยู่ 2 ส่วน อย่างแรกนะคะ ตรงนี้เราจะมาดูที่ Waveform นะคะ ตรงนี้คลิกมานะคะถ้าเราคลิก 1 ครั้งนะคะ มันจะขึ้น New Audio File นะคะขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองตั้งชื่อนะคะเป็น 01 นะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราตั้งชื่อแล้วกดโอเคไปได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปคลื่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอัดเสียงเข้าไปนะคะ มันก็จะมีรูปคลื่นปรากฏขึ้นมานะคะสำหรับเสียงของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ เราทำงานอยู่ในหน้าของ Waveform นะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าคลื่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเรียกคลื่นนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ถัดมานะคะ ในหน้าไฟล์ตรงนี้จะเห็นว่า 01 เกิดขึ้นมานะคะ เป็นรูปคลื่นตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีไฟล์เสียงใดๆนะคะ เราสร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะเราสามารถบันทึกคลื่นเสียงนะคะ จากไมโครโฟนของเราได้ จากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้นะคะ จุดสีแดงตรงนี้ก็คือปุ่ม Record นะคะสำหรับการกดบันทึกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองกดบันทึกเสียงนะคะ ด้วยจุดสีแดงตรงนี้นะคะ คลิกไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลองพูดบันทึกเสียงดูนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในคลาสเรียนของ Adobe Audition กำลังทำการบันทึกเสียง แบบนี้เราก็คลิก1ครั้งนะคะ ก็จะเห็นคลื่นเสียงของเรานะคะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดไปนะคะ เราก็สามารถเลื่อนนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็คือ keyframe นะคะ ถ้าเราเลื่อน keyframe ไปตรงไหนนะคะ มันก็จะเป็นเสียงของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราลองกดเล่นดูนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในคลาสเรียนของ Adobe Audition กำลังทำการบันทึกเสียง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัว keyframe ตรงนี้เราก็เลื่อนได้นะคะ จะเห็นว่าส่วนไหนที่เราพูดดังนะคะ มันก็จะเป็นคลื่นเสียงที่สูงกว่านะคะ ส่วนไหนที่เราพูดไม่ดังเท่าไหร่นะคะคลื่นเสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่วงที่เราเว้นหายใจนะคะ เสียงใดๆนะคะที่มันเกิดขึ้นในการบันทึกของเราเราจะเห็นนะคะ อย่างเช่นอาจจะมี แทรกเล็กน้อยนะคะ แบบนี้อาจจะเป็นเสียงหายใจเสียงต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นว่าการบันทึกเสียงไม่ยากนะคะ สามารถบันทึกได้แบบนี้ ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะแก้ไขนะคะได้ภายในคลื่นเสียงเหล่านี้นะคะ จะลบบางส่วนหรือว่าลบทั้งหมดก็ได้นะคะอย่างเช่นนะคะ เราจะลบนะคะส่วนหลังตรงนี้นะคะ หรือว่าการเว้นหายใจตรงนี้ของเรา เรากด R ไปนะคะ แบบนี้นะคะ วิธีการลบก็คือ เราเอาเมาส์ของเรานะคะ มาเลือกจุดนะคะที่ลบ และเราก็ลากนะคะ แบบนี้ มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ขึ้นมานะคะ ในจุดที่เราลากนะคะ ซึ่งเราก็สามารถมาซูมนะคะต่างๆ ตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงไหนมันเป็นเส้นเสียงของเราบ้างนะคะ แบบนี้ หรือว่าจะซูมออกนะคะ ลบออกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะลบไปเลยนะคะ แบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมนะคะในส่วนของการแก้ไขเสียง การลบอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราอธิบาย interface กันก่อนนะคะ ซึ่ง waveform นะคะ ตรงนี้ของเรานะคะ ก็เราสามารถที่จะสร้างคลิปเสียงได้ตามต้องการเลยนะคะ เป็นพื้นที่ที่เราสามารถบันทึกแล้วก็ปรับตั้งค่าเดซิเบลนะคะ และค่าระดับเสียงของเราได้ เป็นรูปแบบที่ Waveform ทำนะคะ ซึ่ง Adobe Audition นะคะ ก็จะมี 2 ส่วนที่มันแตกต่างกันนะคะ อย่างแรกก็คือ Waveform นะคะ ตรงนี้ตัวแรกนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือ Multi-Track นะคะ ซึ่ง Waveform นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราปรับแต่งอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็แก้ไขเสียงนะคะ แล้วก็บันทึกเบื้องต้นได้นะคะ จากนั้นนะคะ Multi-Track นะคะ อันนี้นะคะ คือจุดที่เรารวมการบันทึกทั้งหมดของเราไว้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Multi-Track บ้างนะคะ เดี๋ยวเราคลิกไป 1 ครั้ง มันก็จะขึ้นมาให้เราตั้งชื่อเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเราตั้งไป 001 นะคะ แบบนี้ กดโอเคไปนะคะ ในหน้าของไฟล์ตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีไอคอนของ Waveform นะคะ ที่เป็นรูปคลื่นนะคะ เราตั้งชื่อว่า 01 แล้วก็ไอคอนของ Multi-Track นะคะ ที่เป็นรูปตารางนะคะ เราตั้งไว้ว่า 001 นะคะ มันก็ขึ้นมาที่ไฟล์นะคะ ตรงนี้เรียบร้อย ซึ่ง Multi-Track นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านี่คือ track นะคะ แล้วก็ track ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะวางได้นะคะ อย่างเช่น วางไฟล์เสียงของเราลงมาใน track นะคะ ตรงนี้ จะเห็นว่า Multi-Track นะคะกับ Waveform นะคะเป็น 2 พื้นที่นะคะที่ต่างกัน แต่เขาจะทำงานเชื่อมโยงกันนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปในคลื่นเสียงของเรานะคะ และเราสามารถที่จะสร้าง track เสียงใหม่ได้นะคะ อย่างเช่นเราอัดเสียงใน Waveform นะคะ เดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรากำลังบันทึกเสียงในคอร์สของ Adobe Audition แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสียงของเรานะคะ จากนั้นเมื่อเราอัดเสียงนะคะใน waveform เรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปที่ Multi Track นะคะ เดี๋ยวเราคลิกที่ Multi Track ตรงนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะลากนะคะเสียงของเราเข้ามาใน track นะคะ track ที่ 1 มันจะมีอยู่นะคะ track ที่ 1 track ที่ 2 track ที่ 3 track ที่ 4 นะคะ มีหลาย track เราจะนำเข้ามา track ที่ 1 ก่อนนะคะ เราก็มาดูนะคะไอคอนของ waveform นะคะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ เราตั้งว่า 01 นะคะ เราก็ลากนะคะ ตรงนี้มาไว้นะคะใน track 1 แบบนี้ เสียงนะคะของเราจาก waveform นะคะ ก็เข้ามาสู่ track ที่ 1 ในหน้าของ Multi Track นะคะแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นคลื่นเสียงตรงนี้นะคะ ตอนนี้เสียงของเราอยู่ใน track ที่ 1 เรียบร้อยนะคะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ นี่ก็คือจุดที่เราสามารถบันทึกและปรับแก้ไขได้นะคะ ซึ่งมันก็จะปรากฏขึ้นใน Multi Track นะคะ ถ้าเรานะคะอัดเสียงลงเสียงใน waveform นะคะ แล้วก็ถ้าเรานะคะแก้ไขนะคะเสียงของเราเนี่ยใน waveform นะคะ ใน Multi Track มันก็จะเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเรากลับไปที่ waveform นะคะ เราต้องการที่จะลบนะคะ เราใช้เมาส์ของเราแบบนี้ ลากไปนะคะ ส่วนตรงนี้ แล้วเราก็กดลบไปนะคะ โอเคนะคะ แบบนี้มันก็จะตัดนะคะ ด้านหน้า Dead Air ออกนะคะ แบบนี้เราแก้ไขใน Waveform นะคะ จากนั้นเราไปดูใน Multi Track นะคะ คลิกไปที่ Multi Track นะคะ ก็จะเห็นว่า Dead Air ด้านหน้านะคะของเราเนี่ยก็โดนตัดเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันทำงานเชื่อมกันอยู่นะคะ เราไปแก้ไขอย่างละเอียดใน Waveform จากนั้นใน Multi Track ก็จะได้รับการแก้ไขเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะของเรา ตรงนี้นะคะก็คือไฟล์ซึ่งไฟล์ตรงนี้นะคะก็คือที่ที่เรานะคะบันทึกไฟล์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Waveform หรือว่า Multi Track นะคะ เอาไว้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะลากและวางนะคะ แบบนี้ได้นั่นเองตามต้องการนะคะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะคะ เรากำลังบันทึกเสียงในคอร์สของ Adobe Audition เรากำลังบันทึกเสียงในคอร์สของ Adobe Audition แบบนี้นะคะ ซึ่ง track นะคะมันก็จะเล่นพร้อมกันนะคะ นี่ก็คือ interface นะคะของการใช้งานเบื้องต้นของ Adobe Audition นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในกรอบของ track 1ตรงนี้บ้างนะคะ เราจะเห็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงลึกกันอีกครั้งนะคะ ตัวนี้นะคะก็ปรับแต่งได้นะคะ อย่างเช่น volume นะคะ ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะคะ ใน track ที่ 1 ตรงนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าทางซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราบันทึกไว้นะคะ ไฟล์ต่างๆ จากนั้นทางด้านขวามือตรงนี้ก็คือไฟล์ที่กำลังเล่นนะคะ เราสามารถที่จะส่งออกไฟล์เพื่อบันทึกไฟล์นะคะ จาก Multi Track หรือจากคลื่นตรงนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ไฟล์เสียงเดี่ยวนะคะ จึงเป็นโปรเจกต์ที่ซับซ้อนกว่านะคะ เราจะต้องใช้เป็น Multi Track นะคะ ตรงนี้ สมมุตินะคะว่าเรานะคะผลิตพอดแคสต์นะคะ หรือว่าเป็นดีเจหรือว่าสร้างเสียงพากย์ทางการค้าต่างๆนะคะ โดยที่เราใช้หลายเสียงนะคะ เราก็จะใช้ Multi Track ตรงนี้นะคะสำหรับการใช้หลายเสียงนะคะ มีเสียงต่างๆ ตรงนี้ เราก็จะเลือกใช้ Multi Track นะคะ แต่ถ้าเราต้องการบันทึกอย่างรวดเร็ว เพื่อส่งออกนะคะ เราใช้ที่ Waveform ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับมันมี track เดียวนะคะ ถ้าเราต้องการความรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดต่อได้นะคะ แต่ Multi Track สามารถที่จะมีหลาย track แล้วก็ใช้ในระดับมืออาชีพกว่านะคะ สามารถแยกได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในหน้าของเอฟเฟกตรงนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้ก็คือ MSR นะคะ มาดูตัว M ก่อนนะคะ ซึ่งตัว M นะคะ ตรงนี้ก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายเพื่อติดตามนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะตัว S ตรงนี้นะคะ คือวิธีติดตั้ง track นะคะ เพื่อให้รู้ว่า track ทำงานแบบโซโล่ของตัวเองนะคะ อันนี้นะคะ ส่วน R นะคะ เป็นวิธีการบันทึกนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวนี้นะคะสำหรับตัว R นะคะ เราก็กดบันทึกตรงนี้ได้นะคะอย่างเช่นเราเอา keyframe มาไว้ตรงนี้แล้วกด R นะคะ แบบนี้ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นสีแดงนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟล์นะคะ New File Open การเซฟงาน การ Export งานนะคะ ซึ่ง Adobe นะคะ ด้านบนแถบต่างๆเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ เครื่องมือ ก็ต่างกันที่เครื่องมือภายในนะคะสำหรับในแต่ละซอฟต์แวร์นะคะ จากนั้นก็จะมี Edit นะคะมี To มีการ Copy มีการตัด มีการเปลี่ยนชื่อ การลบนะคะ มาดูตรงนี้ได้ Keyboard Shortcut นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดนะคะของซอฟต์แวร์นี้นะคะ Adobe Audition นะคะ ก็สามารถมาดูคีย์ลัดต่างๆได้นะคะ ว่ากดคีย์ลัดอะไรบ้างนะคะ จากนั้นก็จะมี Multi Track นะคะ ก็คือเหมือนในหน้านี้นั่นเอง ก็จะเป็นรายละเอียดของ Multi Track นะคะ แล้วก็ในส่วนของคลิปนะคะ ก็จะมี Fade in Fade out นะคะ การกรุ๊ปการ Remix นะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต่างๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็อื่นๆนะคะ Windows ก็เป็นการเลือกเครื่องมือนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆ View นะคะ การโชว์นะคะ ส่วนต่างๆ Zoom Video Display นะคะ ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบเครื่องมือนะคะ จากนั้นส่วนสำคัญก็คือ Waveform กับ Multi Track 2 ส่วนนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นไอคอนของเครื่องมือนะคะ แล้วก็ไฟล์นะคะที่เก็บข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็เก็บข้อมูลของเรานะคะว่าเราใช้ไฟล์ตรงไหนนะคะ มาดูตรงนี้ได้จากไดรฟ์ไหนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น history นะคะ เป็นเหมือนเรื่องราวนะคะ ของเราตั้งแต่ open นะคะ add clip นะคะ มันก็จะมีเรื่อยๆ แล้วก็มีวิดีโอนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคลื่นเสียงนะคะ เวลาที่เราพูด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในหน้าของ editor นะคะ ในหน้าของการแก้ไขนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในหน้าของ mixer นะคะ มีเกี่ยวกับการ mixer ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเสียง แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เครื่องมือ Edit Audio to Video นะคะ Radio Production นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือนะคะสำหรับ Adobe Audition นะคะ อินเทอร์เฟซการใช้งานประมาณนี้นะคะ เราเริ่มที่จะเข้าใจนะคะ อินเทอร์เฟซการใช้งานมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็รู้ว่าส่วนไหนนะคะมันสำคัญนะคะ มีอยู่ 2 ส่วน แล้วก็ทำงานเชื่อมต่อกันแบบไหนนะคะซึ่งใน EP นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะอัดเสียงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวใน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำส่วนอื่นๆกันต่อนะคะ
Donovan ART CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ